เราทำเรียน ข้าพเจ้า เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายบังคับบัญชา ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า เจ้ายอมตาย รักษา ดินแดนแผ่นดินไทยไว้ ข้าพเจ้า อยู่ใน ศีลธรรม ของศาสนา ข้าพเจ้า จะเทิดทูน และรักษาไว้ พระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้า รักษาไว้ การปกครอง ระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุข ข้าพเจ้า จะไม่ข่มเหง ประชาชนคนไทย ผู้สุจริต โดยเด็ดขาด ข้าพเจ้า เชื่อฟัง และปฏิบัติ ตามคำสั่ง ผู้บังคับบัญชา โดยเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะรักษา ความลับ ของทางราชการ และเกียรติยศ ของอส เพื่อชีวิต ความเหมาะสมตามระเบียบครับ
สารผู้บัญชาการ กองอาสารักษาดินแดน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา กองอาสารักษาดินแดน 10 กุมภาพันธ์ 2558 ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่าน เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันสถาปนา กองอาสารักษาดินแดน ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบเป็นปีที่ 61 ผมขอส่งความปรารถนาดี และความห่วงใย มายังผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่าน ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเสียสละ ทุ่มเท ทั้งแรงกาย และแรงใจ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชน และประเทศชาติมาโดยตลอด กองอาสารักษาดินแดน สังกัดกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งขึ้น ตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานธงประจำกองอาสารักษาดินแดน เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 ซึ่งในพิธีสวนสนามในคราวเดียวกันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระบรมราโชวาท แก่เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ความว่า ขอให้เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน ได้ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ โดยพยายาม ฝึกสอนอบรมประชาชน ให้เข้าใจกิจการในหน้าที่ของตน ทั้งในส่วนตัวของบุคคล ของครอบครัว ของหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ ตลอดจนชาติบ้านเมืองในที่สุด เพื่อได้มีความสามัคคี ร่วมมือร่วมใจกัน ที่จะช่วยป้องกันภัยอันตราย และรักษาความสงบ ในท้องถิ่นของตน โดยความองอาจกล้าหาญและซื่อสัตย์สุจริตเพื่อชาติบ้านเมือง และความเป็นเอกราชของเรา จะได้วัฒนาถาวร ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้น้อมนำพระบรมราโชวาท เป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดมา สำหรับในห้วงปีที่ผ่านมา สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้ปฏิบัติหน้าที่ อย่างเข้มแข็งและจริงจัง ร่วมกับฝ่ายปกครองทหารตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อย การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การป้องกันปราบปรามและการบำบัดยาเสพติด การป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งภารกิจดังกล่าว ก่อให้เกิดคุณประโยชน์สูงสุด ต่อประเทศชาติและประชาชนเป็นอย่างยิ่ง จึงขอให้กำลังใจ กับกำลังพลทุกนาย และขอให้มุ่งมั่น ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้สมกับความเชื่อถือศรัทธา และความไว้วางใจ ที่ได้รับจากพี่น้องประชาชน อันจะนำไปสู่เกียรติยศศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ ของเหล่าเจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสืบไป ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา กองอาสารักษาดินแดน ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ 61 ปี ผมขอให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงวีรกรรมของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้อุทิศ ชีวิตเพื่อชาติบ้านเมือง ขอให้ดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้น จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพ เยี่ยงดวงวิญญาณของนักรบผู้กล้าหาญทั้งหลาย ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก และพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากพยันตรายทั้งปวง ประสงค์สิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการ นายกองใหญ่อนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน
ความประสงค์
ระลึกคล้ายวันสถาปนา กองอาสารักษาดินแดน โดยในปีนี้ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ 61 ปี ซึ่ง ผู้บัญชาการ